นี่ครับท่านผู้ชม ผมปั้นเหยื่อยังไม่เสร็จเลยครับ <laughs> ของน้าก็เข้ามาครับเป็นตะโกกครับผม นี่เป็นตะโกกสวยๆแล้วครับ ปลาขาวเราเท่ครับผม <laughs> เดี๋ยวเราดูผลงานของเรามั่ง <laughs> ตอนนี้ต่อให้น้าเขานำไปก่อนครับผม โอเค นี่เขาต้องชมโอ้โห ต่อแต้มไว้ก่อนครับตอนนี้ <laughs> ทั้งซ้ายทั้งขวางัดแล้วครับ แต่เซียนแก้วยัง ยังเงียบอยู่ครับผม <laughs> นี่ครับ โกกใสสวยๆเลยครับผม มือสั่นหน่อยครับผมทั้งสายไม่ได้ถอนเมื่อเช้า <laughs> ครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนรักนักตกปลาทุกท่านนะครับผม สวัสดีทั้งผู้ใหญ่ในวงการตกปลาด้วยครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับผมขวัญใจคนเดิมเซียนแก้วเซราะกราวนะครับที่หมายพระรามห้า วันนี้ก็ <laughs> มีเซอร์ไพรส์นิดหน่อยครับหลงทาง <laughs> มาสายเลยครับ <laughs> ไปวนอยู่นู่น หลงไปพระรามเจ็ดครับ <laughs> จะมาพระรามห้า ไปโผล่สะพานพระรามเจ็ด ครับก็มาพบกับผมเซียนแก้วเซราะกราววันนี้ก็มาลุย หมายพระรามห้าครับหมายดังนะครับ ก็ ไม่ได้มานานแล้วครับตั้งแต่น่าจะราวๆพฤษภา ก็ไม่ได้เข้ามาอีก ก็เห็น นาช่องหนึ่งครับช่องขออนุญาตเอ่ยชื่อครับพี่ศักดิ์ วี อาร์ Anchor ครับ เห็นเขางัดปลาใหญ่ ขันไม้ขันมืออยู่ไม่ได้ต้องมาแล้ว <laughs> ครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเซียนแก้วด้วยครับผม สำหรับวันนี้ก็ มาลงไปแล้วนะครับห้าคัน ผมเอามาทั้งหมดหกคันก็กว่าจะเสร็จคนเดียวก็เอาเรื่องเหมือนกัน <laughs> สภาพน้ำตอนนี้ก็แรงหน่อยครับผม ก็ตีเบ็ดไปแล้วห้าคันก็เลยอีกคันหนึ่งผมจะตีเหยื่อเป็นเหยื่อปลากดครับจะลองดู เผื่อจะมีปลากดมาเข้าให้ ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจเซียนแก้วด้วยครับผม เดี๋ยวไปรอลุ้นกันต่อว่าวันนี้เซียนแก้วจะมีผลงานมาฝากนานากันหรือเปล่าครับผม ไปเลยครับผมเดี๋ยวจะให้ดูสภาพหมายครับผม นี่ครับท่านผู้ชม สภาพหมายพระรามห้า สภาพน้ำวันนี้นะครับ น้ำน้ำเยอะครับผม น้ำกำลังขึ้นครับผมตอนนี้ก็เกือบสิบโมงครับกว่าผมจะลงเบ็ดเสร็จ <laughs> มัวแต่ไปหลงทาง ครับนู่นสะพานพระรามห้าอยู่ฝั่งนู้นก็เดินเข้ามาประมาณสัก สองร้อยเมตรสามร้อยเมตรครับเดินเข้ามาข้างใน นี่ครับผม ก็รอลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานมาฝากนานากันหรือเปล่าครับผม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ผมมาเจอนาโอนะครับก็ในนัดกันไว้เมื่อวานวันนี้ครับ
สวัสดีครับผม
ก็มาเจอกันเมื่อนัดกันเมื่อวานว่าจะเข้าพระรามห้าครับผม
ครับ
ยังไงก็ขอฝากช่องนาโอ Fishing
โอฟิ
Fishing Thailand
โอ Fishing Channel ครับผม
โอ Fishing Channel ครับผมนี่ก็ตกอยู่แถวนี้ประจำ
ก็ฝาก เอฟ ซี ช่องน้าแก้วด้วยนะครับผม
ครับผมก็ยังไงก็ เอฟ ซี นาโอก็ฝากช่องเซียนแก้วสกาไว้ด้วยกัน <laughs> ก็แล้วกันครับผม <laughs> ฝากกัน
โอเค
ตอนนี้ก็นาโอก็ตีไข่แตกไปแล้วนะครับก็เหลือแต่ผมตอนนี้ก็ยังไม่มีแต้มครับผมเพิ่งตีเบ็ดเสร็จเมื่อกี้ <laughs> ครับก็มารอลุ้นครับว่าวันนี้พวกเราจะมีผลงานกันคนละกี่แต้มครับผมไปรอลุ้นกันเลยครับผม
ครับผม เดี๋ยวก็แตกเดี๋ยวก็แตก
จังไรเออ ตีไข่แตกแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ยางหุ้มเกาะมาอย่างดี โอ้ย แต้มแรกครับตีไข่แตกแล้วครับผม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ก็ยังเงียบอยู่นะครับผม ก็มียางหุ้มเกาะมาคัน <laughs> มาคันหนึ่ง <laughs> มาสร้างสีสันให้ ให้ได้วิ่ง <laughs> ก็ยังเงียบอยู่ครับผม ทั้งแนวเลยนะครับ ยังไม่มีใครได้งัด ก็วันนี้อากาศช่วงนี้อากาศเริ่มปิดครับ อากาศครึ้มๆ <laughs> เมื่อเช้าก็แดดเปรี้ยงเลย พอลงเบ็ดเสร็จก็อากาศก็เริ่มครึ้มครับ ฟ้าตอนนี้ฟ้าก็มัวมัวครับ ทำให้การถ่ายทำก็จะ มืดๆหน่อยครับผม ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับผม ไงก็อย่าลืมนะครับ ฝาก ติดตามรับชมเป็นกำลังใจเซียนแก้วด้วยครับผม วันนี้ก็ ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีแต้มครับผม ส่วนเหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้ก็ยังเป็นเหยื่อของพี่เสน่ห์ฟิชชิ่งแมนนะครับ เป็นเหยื่อที่ส่งให้ผมเกือบเกือบสามเดือนนะครับ ยังใช้ไม่หมดยังเหลืออยู่ทางนี้ทั้งล็อตสุดท้ายครับผม <laughs> ก็มารอลุ้นครับเป็นเหยื่อสูตรนวลจันทร์ยี่โสกครับผม ก็เลยเอามาลงมาลองแม่น้ำดูครับผม ก็ยังเงียบอยู่สถานการณ์ก็ ภาพน้ำตอนนี้เหมือน น้ำขึ้นครับผม สภาพน้ำขึ้น ก็มารอลุ้นกันครับผมว่าวันนี้จะมีผลงาน ให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันกี่แต้มครับผม ยังไงก็ขอฝากช่องเซียนแก้วไว้ด้วยนะครับผม รักเซียนแก้วน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะจ๊ะ <laughs> สภาพพระรามห้าวันนี้ครับผม เต็มไปหมดแล้วครับ ทันทีจะมาก็ <laughs> ไม่ต้องมานะครับ <laughs> ไม่ได้ห่วงที่นะครับ แต่ว่าที่ทุกพื้นที่เต็มแล้วนะครับ แน่นหมดเลยครับผม ทั้งซ้ายทั้งขวาครับผมนี่ เต็มหมดทุกพื้นที่ครับผม แต่ก็ยังเงียบอยู่ครับผม ยัง ไม่มีแต้ม <laughs> ยังไม่มีใครได้งัดครับผม รอลุ้นกันครับผมช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นครับผม นี่ครับท่านผู้ชม โอ้กระมังสายใหญ่เลยครับนี่ <laughs> เปิดกล้องไม่ทันครับผม <laughs> โอ้ ดูครับดูมือผมเล็กไปเลยครับผม โอ้สายสวยเลยครับปลากระมังแต้มแรกของเซียนแก้วมาแล้วครับ ยอดครับผม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งวันแล้วนะครับ <laughs> เที่ยงครึ่งแล้วครับ ก็ยัง มาหนึ่งแต้มนะครับเป็นปลากระมังโอ้สายสวยที่ดึง กำลังจะเดินไปเปลี่ยนเหยื่อครับยังไม่ได้เปิดกล้อง ดึงคันล้มเลย <laughs> นึกว่าเป็นตะโกกเป็นอะไรดึงขึ้นมาก็เป็นปลากระมังครับก็สายสวยอยู่ครับผม ก็ยังเงียบอยู่ครับ ก็ยังไม่มีใครได้ดึงครับ ตัวน้ำน้ำขึ้นครับน้ำขึ้นเยอะเลย ตัวก่อนก็เดี๋ยวให้ดูข้างหลังเนี่ยเฉพาะเนี่ยที่ข้างหลังเนี่ยดูครับน้ำน้ำดันขึ้นมาอย่างแรงเลยครับ ก็มารอมารอลุ้นกันครับหมายแม่น้ำนะครับหมายธรรมชาติอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม วันนี้เราก็ ตีตะกร้อหน้าดินไปสี่คันกับ เหยื่อฟาร์มเฮาส์สองคันครับผมตอนแรกว่าจะตีปลากดก็ไม่ได้ตีครับ เกียดจับ <laughs> เหม็นมือ <laughs> เมียบ่น <laughs> ครับก็มารอลุ้นกันครับผม ว่าจากนี้ไปประมาณสักสี่โมงเย็นนะถึงจะกลับ ว่าเราจะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่าครับผม ก็เมื่อเช้าก็มีของน้าเป็นปลาตะโกกตัวหนึ่งแล้วก็ของผมเป็นปลากระมังกับซ็อกเกอร์ <laughs> โยนเข้าป่าไปแล้ว <laughs> มาเราลุ้นกันต่อครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามเป็นกำลังใจเซียนแก้วด้วยครับผม เราลุ้นกันครับ แป๊บเดียวครับท่วมหมดแล้ว <laughs> เออน้ำขึ้นปลาไม่กินเลย เงียบกิ๊บทั้งแถบเลย ซ้ายทั้งขวาก็เงียบครับตอนนี้ ไม่มีสัญญาณตอบรับเลย <laughs> ลุ้นกันต่อไปครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ห้าโมงกว่าแล้วนะครับ <laughs> ก็ยังแต้มเดียวอยู่ แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ครับ จะลอง ไม้นี้เป็นไม้สุด ส่งส่งท้ายครับผม ชุดนี้ก็จะตีส่งท้ายก็ดูรอดูว่า เราจะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่าครับเพราะว่า ตอนนี้มันห้าโมงผมตอนแรกก็ว่าจะกลับไหนก็ปั้นเหยื่อแล้วก็ตีให้มัน น่าจะประมาณสักหกโมงค่อยกลับ ก็มารอลุ้นครับว่าไม้สุดท้ายจะมีแต้มเพิ่มมาหรือเปล่าครับไปรอลุ้นกันเลยครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของทริปในวันนี้นะครับ ก็ผลงานวันนี้ก็มีหนึ่งแต้มครับ นี่ครับ <laughs> เป็นปลากระมังครับผมใสสวยเลย ก็วันนี้ก็ จากสภาพอากาศก็ ฟ้าปิดครับ ฟ้าปิดแล้วก็ ลมแรงเหมือนกับ เป็นอากาศของหน้าหนาวครับผมเป็นการ ปรับเปลี่ยนของ อุณหภูมิแล้วก็ฝาปิด เหมือนกับปลาไม่เข้าครับผม ก็วันนี้ก็ มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับเข้ามาทักทายเซียนแก้วก็ไม่ได้ถ่ายรูปก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็ยังดีครับยังมี เอฟ ซี ยังมีท่านผู้ชมมาทักทายยังจำกันได้ เซียนแก้วก็จำไม่ได้ก็ถามชื่อถามเราไปโอ้ <laughs> แต่ เอฟ ซี ยังจำเซียนแก้วได้เขาเห็นในเสื้อเขาก็บอกจำได้แล้ว <laughs> ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกับเซียนแก้วนะครับ ถึงแม้วันนี้เราผลงานเราจะมีแค่แต้มเดียว เราก็ จะเดินหน้าทำคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะครับ ส่วนทริปหน้าเราจะไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นเป็นกำลังใจให้กับเซียนแก้วด้วยครับผม รักเซียนแก้วน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ <laughs> พบกันใหม่ทริปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม แหม <laughs> สู้จนยกสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม ก็เจอกันทริปหน้าแล้วกันครับผม